สวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาเจอกันในรายวิชา สังคมศึกษานะครับศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับเราอาจจะ ช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์นะครับการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับทำให้การเรียนการสอนของเรานะครับก็อาจจะช้าลงไปหน่อยเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเน้นนะครับตามตัวชี้วัดที่เด็กต้องรู้นะครับและควรรู้ให้เด็กๆนะครับ ในการจัดการเรียนทุกรายวิชานะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้สังคมศึกษาวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะครับโดยวิธีการต่างๆใช่ไหมครับอย่างอาทิตย์ที่แล้วเรารู้แล้วว่าก็จะมี แลกกันโดยของแลกของใช่ไหมลูกกับใช้สื่อกลางนะครับแลกของนะครับแต่คราวนี้เราก็จะมาเรียนรู้ที่ลึกลงไปนะครับว่าสาเหตุทำไมถึงเกิดการแลกเปลี่ยนแบบนี้ขึ้นมานะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปทราบวัตถุประสงค์ก่อนนะครับวัตถุประสงค์นะครับก็คือ เด็กๆนะครับบอก วิธีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการได้นะครับโอ้ครูเชื่อว่าทุกคนนะครับเคยทำนะครับและทำได้ทุกๆคนเลยนะครับอ่า นะครับอ่ะมาดูการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับในที่นี้อ่ะคุณครูจะบังนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอ่านะครับอ่ะก็คือการแลกเปลี่ยนสินค้านะลูกก็คือการเปลี่ยนสินค้า นะครับและบริการระหว่างกันเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ในการ บริโภคการผลิตการกระจายรายได้นะครับการใช้เงินเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนนะครับหรือการสิ่งของแลกสิ่งกับสิ่งของนะครับอ่าต่อไปมาดูครับการจัดสัตว์น้ำ นะครับและถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับใกล้ทะเลทำให้สามารถจับสัตว์น้ำได้จำนวนมากก็จะส่งผลนะครับมาดูครับการเพาะปลูกและถิ่นที่อยู่อาศัยอุดมสมบูรณ์ทำให้สามารถผลิต สามารถผลิตพืชและผลผลิตได้จำนวนมากจึงก่อเกิดนะครับทั้งสองอย่างในลูก รวมกันมานะครับจึงก่อเกิดการแลกเปลี่ยนกันขึ้นเกิดเป็นระบบเศรษฐกิจที่มีการแลกเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความ ความให้เกิดนะครับการสนองต่อความต้องการของมนุษย์มากที่สุดก็คืออย่างเช่น คนปลูกผักอยากกินสัตว์น้ำนะครับคนใช้น้ำอยากกินผักอยากกินอย่างอื่นเราก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มีการหมุนเวียนกระจายรายได้โดยมีตัวเม็ดเงินเป็นศูนย์กลางใช่ไหมครับอ่า ทีนี้ครับวันนี้คุณครูก็จะมี นิทานอีสป นะครับ หนึ่งเรื่องก็คือนายพรานกับชาวประมงเดี๋ยวเราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะครับคุณครูก็จะช่วยอธิบายแล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันด้วยนะครับเพื่อให้พวกเราเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเกี่ยวกับ การแลกเปลี่ยนนะครับว่าทำไมถึงมีการแลกเปลี่ยนขึ้นนะครับพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยนะครับอ่ามาดูครับ ไกลออกไปนะครับจากหมู่บ้านมีบ้านอยู่สามหลัง ครอบครัวนะครับที่ปลูกอยู่ใกล้กันเนี่ยซึ่งแต่ละครอบครัวก็ประกอบอาชีพที่แตกต่างกันนะครับอ่าเห็นไหมครับมีบ้านอยู่สามหลังนะครับอยู่ออกไปไกลหมู่บ้านนะครับซึ่งเขาอยู่ไกลจากตัวหมู่บ้านนะครับก็มีอยู่ด้วยกันสามหลังนะครับ บ้านหลังนอกสุดบ้านหลังนอกนะครับเป็นบ้านของนายพรานกับภรรยานะครับพวกเขาตากเนื้อที่ล่าได้ไว้เต็มบ้านแล้วก็กินเนื้อสัตว์เป็นอาหารทุกมื้อ นะครับจนพวกเขาเริ่มเบื่อ อ่าเห็นไหมครับบ้านนี้เป็นนายพรานมีนายสัตว์มีเนื้อสัตว์เพียบเลยกินมันแต่เนื้อทั้งปีเลยนะครับ อ่า ทีนี้มาดูเขาคุยกันครับกับข้าวมาแล้วจ้ะพี่ อ่ะ อะไรกับข้าวมีแต่เดิมๆนะครับผัดเผ็ดหมูป่า คอหมูป่าย่าง เบื่อ กินแต่อาหารหมู กินแต่หมูป่าจนน่าจะกลายเป็นหมูป่าอยู่แล้วแหมเห็นไหมครับ เมื่อสามีภรรยาคุยกันเห็นไหมครับเป็นไงลูกตอนนี้ก็คือผู้เป็นสามีไหมครับเกิดอาการเบื่อแล้วไม่อยากกินหมูป่าแล้วกินแต่เนื้อนะครับ นะครับ ผู้ภรรยาก็เลยตอบกลับว่าโธ่พี่ เป็นนายพรานก็ต้องกินแต่เนื้อเป็นธรรมดาไม่ใช่เหรอ สามีก็ตอบเออใช่นะครับก็เราเป็นนายพรานเราก็คงต้องกินแต่เนื้อใช่ไหมลูก จริงหรือเปล่ากินอย่างอื่นได้ไหมกินได้นะครับ นะครับทีนี้มาดูฝั่งบ้านของชาวประมงบ้าน บ้านของชาวประมงก็เกิดปัญหาเดียวกันครับ ที่มีแต่ปลาตากไว้เต็มบ้านเลย กินปลาเป็นอาหารทุกมื้อจนพวกเขาเริ่มเบื่อ นะครับมาดูเขาคุยกัน อ่ะ พี่จ๋ากับข้าวมาแล้วจ้า อะไรกับข้าวมีแต่เดิมๆปลาเก๋าราดพริก ปลากระพงน้ำแดงอย่างเงี้ยเบื่อจะตายแล้วกินแต่ปลาจนหน้าจะเป็นปลาอยู่แล้วโอ้หน้าเขาจะเหมือนปลาจริงไหมลูกอ่า นะครับอ่า นะครับ ผู้เป็นภรรยาก็เลยตอบว่าอ้าวพี่ก็พี่เป็นชาวประมงนี่จ๊ะ ก็กินแต่ปลานั่นแหละ เออเออใช่จริงก็เราเป็นชาวประมงจะกินอย่างอื่นก็ไม่มีให้กินก็คงจะต้องกินปลาใช่ไหมลูก กินอย่างอื่นกินอย่างอื่นก็ได้นี่เนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ แล้วก็มาดูบ้านหลังสุดท้ายครับ บ้านที่ปลูกไว้นะครับตรงกลางระหว่างบ้านของนายพรานนะครับกับบ้านของชาวประมงคือบ้านของตาเฒ่านาบุญ นะครับ ที่ปลูกต้นพืชไว้เต็มบ้านเลย นะครับวันนี้แกก็กินข้าว กับผัดผัก นะครับเช่นเคย นะครับแกก็กินผัก ครับตาเฒ่านาบุญเนี่ยลำพึงลำพันเอ่ยขึ้นว่า เฮ้ย อะไรที่ทำทานอยู่บ่อยๆมันก็น่าเบื่อเป็นไงครับโอ้โหถ้าเป็นเด็กๆนี่คงไม่กินแน่เลยเนี่ย พอตาเฒ่านาบุญกินแต่อะไรลูกกินแต่ผักใช่ไหมลูกแต่ตาเฒ่านาบุญไม่มีกำลังที่จะไปหาอย่างอื่นนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องกินแต่ผัก ทำได้แต่สวนแต่ไร่ไปล่าสัตว์ก็ไม่ไหวไปหว่านแหล่าปลาในกลางทะเลก็ไม่ได้นะครับแกก็เลยปลูกแต่ผักกินแต่ผักนั่นเองนะครับ มาพออยู่ต่อมาอ่ามาดูบ้านหลังที่หนึ่งกลับวนกลับมาอ่า ผู้ภรรยาก็บอกว่าถ้าพี่เบื่อก็เอาอย่างนี้สิจ๊ะ ทำไมไม่เอาเนื้อ อ่าไปแลก อ๋อ นะครับ ไปแลกกับปลาของชาวประมงแหละจ๊ะ ดีไหมจ๊ะพี่จ๋า อ่า ผู้เป็นสามีก็เลยตอบ อะไรกับข้าวมีแต่เดิมๆเบื่อนะครับ เออ น่าสนใจ แกก็เลยบอกอย่างนี้นะครับ ก็เลยจะไปขอแลกเองนะครับ นะครับ ส่วนฝั่ง ทาง ชาวประมงก็เกิดปัญหาเช่นกันนะครับ ทางภรรยาก็เลยบอกให้ไปเสนอไปแลกเนื้อกับ นายพรานใช่ไหมครับ ทางนี้ก็จะขอไปแลกเองเหมือนกันนะครับ อ่า นายพรานนะครับกับชาวประมงตกลงปรงใจนำอาหารมาแลกกันยกสำรับนะครับ ข้าวมาเจอกันที่หน้าบ้าน ตาเฒ่านาบุญ นะครับ ก็มีกับข้าว ส่วนตาเฒ่านาบุญก็มีกับข้าวเพียงผัดผักอย่างเดียวเช่นเคย ก็นั่งดูเขาแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับ ขอแลกหน่อยนะ จะได้หายเบื่อสักที อ่า นะครับ หลังจากชิมรสชาติของอีกฝ่ายนะครับ นายพรานและชาวประมงก็ตกลงใจแลกอาหารกันทุกมื้อครับ โอ้โห เบื่อ เบื่อปลา เบื่อเนื้อมาก ก็แลกกันกินทุกวันครับ ดังนี้ก็ นายพรานก็กินแต่ปลาครับทีเนี้ย ดังนี้ก็กินแต่ปลานะครับ แลกไปแลกมาเป็นไงครับ โอ้ ของนายก็เยี่ยมจริงๆ อร่อยมากเลยเพื่อน เนื้อหมูของนายนี่ก็มันแบบ อื้อหือ เยี่ยมจริงๆเลยนะเพื่อน นะ นะครับ พออยู่ไปสักพักหนึ่งนะครับ ทุกมื้อทุกวันเข้านะครับ กับข้าวของอีกฝ่ายก็สุดยอดเลยเพื่อน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ แต่สีหน้าทั้งสองฝ่ายเป็นยังไงครับ ก็รู้เลยว่าที่จะเบื่ออาหารแล้วนั่นเองนะครับ เริ่มที่จะเบื่ออาหารแล้วนะครับ หลังจากนั้นไม่นาน นะครับ อ่า เพื่อนของ อ่า เพื่อนนะครับ ดังนั้นเขาก็พูดกันหลังจากนั้นไม่นานนะครับ เพื่อน ปลานายเนี่ยกร่อยจริงๆ เลยสุดสุดเซ็งเลย เนื้อของนายก็กร่อย เซ็งชะมัดเลย สุดท้ายเป็นไงครับ ทั้งสองกินบ่อยเกินครับ พอกินซ้ำๆไปเกิดการกร่อยครับ ไม่อร่อยแล้ว นะครับ ก็เลย ทั้งสองนะครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ เอ๊ะ ถ้าพี่อยากกินเนื้อก็เอาไปแลก กับปลาคืนมาสิจ๊ะ อ่า ทั้งสองก็เลยตกลงปรงใจกันนะครับ เอา เนื้อกับปลาของตัวเองเนี่ยนะครับ ที่แลกกับฝ่ายตรงข้ามไปเนี่ย กลับคืนมานะครับ แลกกลับคืนมานะครับ ทีนี้นายพรานกับชาวประมงจึงนำอาหารนะครับ ไปแลกที่หน้าบ้านตาเฒ่านาบุญนะก็คือกินเนื้อกับปลาเนี่ยสลับกันจนชินละ นะครับ ก็เลยเกิดว่าเออเหลือผักที่ยังมากินเห็นไหมครับ สุดท้ายผักก็ต้องจำเป็นนะนะครับ สุดท้ายก็เลยเปลี่ยนกันนะครับ แล้วไม่คิดว่า จะเบื่อกันอีกเหรอ ไม่ลองหันมากินต้มผักบ้างล่ะ อ่า เห็นไหมตาเฒ่าก็เลยพูดขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็เลยปรากฏว่าไปแลกกับตาเฒ่า เมื่อทั้งสองได้ยินเช่นนั้น จึงเอ่ยขึ้นว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับ ทั้งสองจึงนำ กับข้าวไปแลกกับผักต้มของตาเฒ่านาบุญ อ่าผลปรากฏว่าอู้ ผักเท่า ผักของพ่อเฒ่าเนี่ยสุดยอดเลยจริงๆนะพ่อเฒ่าอร่อยสุดยอดเลยนะครับเออพ่อเฒ่าก็รู้สึกดีใจเฮ้อเฮ้อเฮ้ออร่อยจริงเลยพวกอ่า เนี่ยนะครับตาเศร้าตาเฒ่าเนี่ยก็เลยได้ผลไปได้ไปเลยก็คือมีคนเอาเนื้อกับปลามาแลกกับหมูนะครับอ่าในสุดท้ายตาเฒ่าก็เฮ้อเฮ้อ อร่อยจริงๆเลยพวกเจ้าอย่าเพิ่งเบื่อผักต้มใส่เกลือของพ่อเฒ่านะ ในชีวิตไม่เคยอยากกินมังสวิรัติเลยแต่เพราะอะไรครับไม่มีเรี่ยวแรงหากินอย่างพวกหนุ่มๆนี่แหละคือลาภปากแท้ๆอ่านะครับพ่อเฒ่าก็บ่นไปนะครับอ่าสุดท้ายนะครับเห็นไหมครับ พอถ้าเรากินแต่อะไรซ้ำๆเดิมๆหรือ ทำแต่สิ่งเดิมๆมันก็จะเกิดการเบื่อใช่ไหมครับทั้งนั้นก็จะเพื่อสนองความต้องการเองก็คือมีการเกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าเหล่านี้นะครับคุณครูถือว่าสิ่งของเหล่านี้เป็นสินค้านะครับถึงอาจจะไม่หมายถึงการเอาเงินมากระทำถือว่าเป็นสิ่งของแล้วกันอะสิ่งของไปแลกกับสิ่งของอย่างอื่นมานะครับอ่ะ มาดู กิจกรรมตอบได้ไหมเอ่ยอ่าหลังจากชมมาแล้วคุณครูก็จะมีกิจกรรมมาแป๊บเดียวครับง่ายๆนะครับอ่ะมาดูกันว่า เงินใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ถูกหรือผิด ไปครับได้หรือเปล่าเงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนจริงไหมครับอ่า จริงนะครับถูกนะครับต่อไปสภาพแวดล้อมแตกต่างกันทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการอ่าจริงหรือเปล่า จำได้ไหมครับที่เรา เห็นไหมคนที่อยู่ทะเลคนที่อยู่ภูเขาเกิดการแลกเปลี่ยนกันสภาพแวดล้อมต่างกันเป็นยังไงครับแสดงข้อนี้ตอบจริงนะครับอ่าต่อไป นะครับ สิ่งของนะครับการใช้สิ่งของแลกเปลี่ยนกันสะดวกกว่าการใช้เงินเป็นสื่อกลาง จริงไหม ไม่รู้ไม่บอก นะครับลองตอบในใจนะครับอ่าเด็กๆเก่งมากนะครับ ไม่จริงนะลูกเพราะว่าการที่เราคิดเงินขึ้นมาเป็นสื่อกลางเนี่ยเพื่อลดภาระหลายๆด้านนะครับอย่างเช่นการขนส่งการนำพาไปอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นคุณครูจะเอาปลานะครับไปแลกกับข้าวอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอาปลา ไปสมมติว่าจะแลกให้กินอะไรก็ต้องเอาไปจำนวนมากหรือจะเอาปลาไปแลกกับ สิ่งของที่มีมูลค่า มากๆเนี่ยมันก็ต้องเอาไปจำนวนมากใช่ไหมลูกถ้าเรายกปลาไปมันก็ไม่มีที่เก็บเสียเวลาขนส่งเสียการ พื้นที่ต่างๆนะครับเสียค่าใช้จ่ายมากมายกว่าเดิมสรุปก็เลยสู้เอาปลาไปขายเป็นเงินแล้วนำไปซื้อสิ่งของต่างๆดีกว่ามันจะสะดวกขึ้นนะครับเพราะเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับต่อไป มาดูอันนี้ทีนี้เป็น เรื่องราวอะไรบ้างเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะครับ พัดแบ่งขนมให้เพื่อนกิน เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าไหมครับ ติ๊กตอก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 เป็นไงครับ อ่าก็คือไม่เป็นนะครับเพราะว่าการที่พัดแบ่งขนมให้เพื่อนมันเป็นการแบ่งปันใช่ไหมลูกนะครับไม่ได้แลกเปลี่ยนกันนะครับก็คือแบ่งปันให้เพื่อนทานด้วยนะครับเป็นคนมีน้ำใจเผื่อแผ่นั่นเองนะครับต่อไปข้อสอง พลอยนำเงินไปซื้อขนมที่ตลาดอ่า มีการแลกเปลี่ยนหรือเปล่านะครับดูเลยอ่าถ้ามีการนำเงินไปซื้อขนมที่ตลาดนั่นเป็นอะไรครับอ่าเก่งมากนี่เลยครับมีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ต่อไป พ่อให้เงินมะนาวยี่สิบบาท พ่อให้เงินมะนาวยี่สิบบาทให้เงินเฉยๆนะครับเป็นไหมลูกเป็นสินค้าและบริการไหม อ่าเป็นไหมครับ ไหนคนไหนว่าเป็น อ่าข้อนี้ ไม่เป็นนะลูกเพราะว่าพ่อให้เงินก็คือให้สิ่งของที่เป็นมูลค่านะครับก็คือเปรียบเสมือนสื่อกลางที่ให้เด็กนำไปซื้อของแต่ว่าตอนนี้เขาซื้อหรือยังลูกยังไม่ได้ซื้อนะครับพ่อแค่ให้สื่อกลางเฉยๆนะครับต่อไป แม่พลอย นะครับนำเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้าอ่า อันนี้ง่ายๆเลยลูกแม่พลอยนำเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้าก็บอกแล้วว่าไปจ่ายค่าไฟฟ้าก็คือไปแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการก็คือจ่ายค่าไฟฟ้าที่เราใช้ไปนั่นเองนะข้อนี้จึงเป็นข้อที่ถูกต้องครับ ต่อไป ครูการดานำผลไม้ไปฝากแม่ที่บ้าน เป็นไงครับครูการดานำผลไม้ไปฝากแม่ที่บ้านนำผลไม้ไปให้แม่ เป็นการแลกเปลี่ยนไหมลูกไม่เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเพราะว่า เป็นการซื้อไปฝากแต่ถ้าครูการดาไปซื้อผลไม้อย่างเงี้ยนะครับโอ้โหใช่เลยนี่คือการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับอ่ะ นะครับ ทีนี้มาดูอีกข้อนะครับก็คือข้อสองเดี๋ยวจะไปจะดูที่ผ่านมาเมื่อกี้นะลูก ก็คือนะครับเอาคุณครูขยับก่อน นะครับ พลอยเนี่ยนำเงินไปซื้อของที่ตลาดถือเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าใช่ไหมครับอ่าส่วนข้อสี่เนี่ยแม่ นะครับนำเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้าก็ถือเป็นการแลกเปลี่ยนเนื่องจากแม่ได้นำเงินไปแลกกับการบริการไฟฟ้านะครับอ่าต่อไป เนี่ยอย่างเนี้ยพัดก็จะเป็นการแบ่งปันใช่ไหมครับส่วนพ่อให้เงินเราถือว่า นะครับให้ด้วยน้ำใจเป็นการเลี้ยงดูลูกเพราะว่าพ่อแม่ต้องทำการเพราะว่า พ่อไม่ได้ไปแลกเปลี่ยนเองก็เลยจะให้ลูกเป็นคนไปแลกเปลี่ยนเองนะครับ อ่า ส่วนครูคันดานำผลไม้ไปฝากเนี่ยถือว่าเป็นการให้ด้วยน้ำใจนะครับเพราะว่าเป็นการเลี้ยงดูพ่อแม่นะครับ อ่าต่อไป นะครับมาดูสรุปกันบ้างเพราะว่าเราเนี่ยลูกไม่สามารถสร้างสินค้าทุกอย่างได้นะครับ ใช่ไหมครับอ่าเราไม่มีใครคนไหนหรอกลูกที่จะสร้างสินค้าทุกอย่างได้นะครับ นะครับเราจึงต้อง นะครับเราจึงต้องการนะครับ นะครับที่จะมีการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ หรือสิ่งของที่เราเนี่ยไม่มีกับคนอื่นนะครับอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนสิ่งของกับสิ่งของหรืออาจจะเป็นการนำเงินไปแลกกับสิ่งของนะครับซึ่งถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเช่นกันนะครับก็คือเพื่อสนองความต้องการของเรา เรานะครับก็ยกตัวอย่างเช่นคุณครูมีมะขามคุณครูอยากกินมะม่วงคุณครูก็จะถือมะขามเนี่ยไปแลกกับมะม่วง นะครับก็คือนี่เป็นการแลกเปลี่ยนแบบสิ่งของแลกสิ่งของแต่ถ้าคุณครูไม่มีไม่มีอะไรเลยแต่คุณครูมีเงินคุณครูก็จะเอาเงินของคุณครูเนี่ยไปซื้อมะม่วงที่คุณครูชอบหรือคุณครูอยากทานนะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเช่นกันนะครับ อ่ะ นะครับการแลกเปลี่ยนนะครับสินค้าจึงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต นะครับมาดูสรุปบ้างนะครับการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะลูกด้วยวิธีการต่างๆนะครับทำให้เราได้รู้ว่าเงินไม่ได้มีความจำเป็นเสมอไป นะครับแต่ว่าแค่เรามีน้ำใจให้การเอาสิ่งของที่เรามีอยู่เนี่ยไปแลกกับสิ่งของผู้อื่นที่ต้องการก็ได้นะครับแล้วก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกด้วยนะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้เฉพาะเงินอย่างเดียว นะครับ มาดูใบงานของเรานะครับใบงานวันนี้คุณครูขอให้นักเรียนยกตัวอย่างการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ โดยใช้ สิ่งของแลกสิ่งของ เอาสิ่งของแลกสิ่งของนะครับที่นักเรียนเคยเห็นนะครับ คนไหนที่ไม่ได้ปริ้นใบงานออกมาก็ให้ เขียนตรงกลางว่าการแลกอ้าวเขียนใบงานขึ้นคำชี้แจงแล้วก็เขียนตรงกลางการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะครับแล้วก็ขีดลูกศรออกมาให้ได้อย่างน้อย หกข้อนะนะครับ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะครับคุณครูจะได้ให้คะแนนเยอะๆนะครับสำหรับคนไหนที่ทำใบงานเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าเด็กๆน่าจะมีความเข้าใจในการแลกเปลี่ยนสินค้ามากขึ้นนะครับคุณครูก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ